ก็ขอกราบสวัสดีพ่อมแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเกมมหาทีวีอันนี้ก็อยู่กับไมค์ครับพีอีอ่าอันนี้ผมก็จะมาสอนทําปืนใหญ่กับคุณฟาฮัทคุณฟาฮัทแต่ใช้สกินลุงพีนะครับโอเคอาจจะอีกันดีจ้ะเอาอย่าไปลายาสิตูสว,วยดินเธอนี่เกว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับไิ่เน,นินนานจนเกินไปก็ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันเหล็กเเรียกอย่างเหล็กหาน้ำอ่าสิ่งที่ต้องเตรียมมีน้ำแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ผมขอใช้เป็นบล็อกอันนี้เพื่อการทดลองจะได้ไม่พังแล้วก็ขอปุ่มผมเอาแบบปุ่มดีๆไม่มีรู้ไง้ แล้วก็ขอเลสตสโตนอ่าแล้วก็สิ่งที่ขัดไม่ได้ในการทําปืนใหญ่ระเบิดอ้าอีกคุณรู้อีกอย่างหนึง่งสแลปอ่าคุณฟาฮัดก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับยังครับวิธีทำดูผมครับนี่ครับหายตัวได้ไงมครับอ่ะอจ,จะเอครับลบอ่านี่เลื่อมแรกเราก็ต้องวางไปเล่แล้ว ฮาวก OK, ฮาบล็อกอย่างนี้ปึ๊บอันนี้สอนแบบสร้างตึกพื้นดินเลยอ่าตรงนี้เราก็เด็ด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 เดทดเก็บทดสอบออโอเคนี้วางอย่างนี้นี่วางแคลปปโอเคปึ๊บวางนี้โอ้เป็นคาแรทีฟกลัวอะไรครับก็ หรือเป็นโลกปวดแหกับปวดแหกเพร,ราะถ้าถ้าจะมีอกโซเ่เน,นี้เพืนใหญ่แบบกะกาเงบประมาณไม่เยอะมากาแต่ก็ไม่ได้น้อยถ้าถ้าเราไม่จะเรียกว่าอกไเดียพูไม่ออกอะ่ะขุดเพื่อเพื่อมะเขือบุกไม่หาพาเพื่อนเครียดตายดีกว่า เอาละครับคุณฟาฮัรหาผมไม่เจอเดี๋ยบปืนใหญ่ผมจะเสร็จแล้วนะไหนนี่มดูเยโองนะครับอย่างนี้เดี๋ยวกระตุกอย่าเบิ้งหนึ่งเดี๋ยวเด็กจรู้สึกว่าค้างๆหนึ่งสองสามหนึงสองสามสี่โอเคไั้ไงครับปอกไปแล้วลูกระเบิด มีไงเปร,ปรูอยู่นี่อ๋อเห็นแล้วไงคอีกโูกครับอีกโูกยิงมงันอทองด้ยิงไม้ได้ีด้บบได้ไั้ได้ดดได้ได้าด้ได้ได้บด้น้ไ้ได้ได้ได้ไ้ยด้้้ไ้ด้ไ้ไดด้ได้ได้ได้บดด ก็โดดนะคะแต่ไม่รู้สึกเลยอ่าทีนี้คุณฟัดลองมากดสิผมจะให้คุณกดต้องต้องปุ่มด้านแล้วเพราะนั้นนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มากดอีกปุ่มหนึ่งด้านด้านเนยด้านเน่ด้านที่ผมยืนอยู่เนี่ยกดก่อนนะกดกดอีกครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวทีฟังเดินทางก่อนรอบเดียวรอบเดียวเราก็ไปกดอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมตั้งกล้องรอก่อนคุณฟัดก็จะยิงอันหนึ่งกดครั้งเดียวข้างข้างนี้กดครั้งเดียวใช่ไหมใช่ครั้งเดียวแล้วฝั่งนูสี่ ด้านเดียวนับหนึ่งจนสี่กด 6, 6, ไปกดด้านนู้นนี่ไปกดด้านนู้นไม่่ันไอไอชิบกายปืนใหญ่พังสิอย่างงี้กาดจิงไม่เป็นยจริงไม่เป็นพูดจริงกากว่ะา <Okay. S 1> จะเรียกว,ว่าก,ากากหรือไก่ดีไก่ใ้่อนกแบหนึ่งผมจะแนะนำเพียงนะนี่ อ่ะเดี๋ยวผมให้คุณถือโทรศัพท์ผมไว้ก่อนนี่เอาเครื่องคุณมานี่เราวผมจะให้คุณผู้ชมดูอย่าเพิ่งทำอะไรนะมผมกถนัดเลยอรอแป๊บเดียว,<ๆ>วอยู่เฉยๆแค่เงยหน้ามองอะทำไมมันค้างอย่างเงี้ยแหละมองระเบิดกันมยเอานะเดี๋ยวผมจะกดละหนึ่งสองสาสีกดกด้านหนึ่งกดไม่ขดเลย อุ๊ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาเห็นออกใช่ไหมไม่มันมันกระเด็นไปที่อื่นนะคะผมเห็นโอเคครับนี่คุณมาดูนี่ตามผมมาอะไรนี่ไงเดี๋ยวผมหน้่จอดำอยู่เออกลับมาไกลกว่าเดินใช่ไหมเนี่ยไกลไกลกว่าเดินเนาะอีกเซ็กโลกคุณฟาดไปรอดูลูกระเบิด อืเออโอเคเราคงคงจะลองมายิงตรงนี้หน่เย้แอฟไม่รูกศรหลุมเดิมหลุมเดิมเหรอทีนี้ลองยิงช้ากว่าเดิมสิ ยิง่งแบบที่ที่ที่เพงซ้ำท,ท,ที่ลืมกดอ่ะที่ไม่ทันอ่ะมันจะไกลอย่างเดิมโอ้ยลืมกดก็เดินไกลขึ้นเรื่อยๆน่ยๆนะครับก็ขออมาน,นีถ้าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนะึ่งเออผมมองไม่เห็นกูเลยเอ่ะคขาอยู่ไหนถ้าใครอยากใช้อะไรทำก็ได้นะครับใช่อะไทำก็ได้ออกไเลียงก็ได้อวย ก็ขอปิดคลิปเป็นเท่านี้ครับขอบคุณครับ